Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
รุ่งเช้านะครับก็ให้ตรงหน้าไปหาเจลาน่าได้เลยนะครับเนี่ยเราก็จะมาลงมือทำตามแผนที่ได้วางไว้นะครับโดยที่เราจะให้เจ๊จับเชือกเอาไว้แล้วเราก็จะหย่อนตัวลงไปอย่างทอมครูซอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเนี่ยไปได้สวยครับติดอยู่อย่างเดียวนะครับพระเอกมันดันลืมคิดว่าโรยตัวลงมาอย่างนี้เนี่ยกูจะเอื้อมไปหยิบเหรียญทองยังไงวะเนี่ยจู่ๆนะครับนกพิราบก็บินมารังควานเจ๊นะครับทำให้เจ๊เนี่ยเผลอปล่อยเชือกไปนิดนึงนะครับพระเอกก็ตกใจนะครับก็หันขึ้นไปมองปรากฏว่าเจอของดีครับผมโอ้โหบอกเลยว่าวิวดีจะจัดเลยครับพี่น้องแต่ปัญหานะมันตามมานะฮะคือข้าวหลามหนองมนของเราอ่ะมันตื่นตัวคือแบบเฉียวหัวท่านหลอดไปนิดเดียวเองเลยท่านหลอดเนี่ยก็เลยหันไปทางอื่นนะครับว่าเฮ้ยอะไรนะอะไรวะอย่างเงี้ยจังหวะนั้นเองนะครับพระเอกของเราก็รีบปัดถุงเงินบนโต๊ะท่านหลอดร่วงนะครับอาศัยจังหวะนี้โฉบเอาหินเวทมนต์ขึ้นมาได้สำเร็จนะครับสุดยอดเลยพอได้หินมาแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆครับแต่ว่าไม่นานฮะท่านหลอดก็รู้ตัวนะครับผมก็เลยแบบสั่งให้พวกเหล่ายามทั้งหลายเนี่ยออกล่าพวกโจรอะไรอย่างนี้เพื่อเป็นการหลบสายตายามนะครับพระเอกเลยมุ่งไป kiss kiss เจลาน่าทันทีเลยทีนี้ชอบตรงนี้มากครับยามเขินว่าเฮ้ยยามแม่งเขินน่ารักเกินไปมุ้ยอะยามยามก็แบบสองคนนี้ไม่น่าใช่แหละเขากำลังแบบสวีทกันอยู่ไม่น่าเป็นโจรหรอกอะไรอย่างนี้นะครับพอยามไปปุ๊บเจก็พูดขึ้นมานะครับว่ายามตื่นตัวกันอย่างเนี้ยคงเข้าไปช่วยเจ้าหญิงหมวยไม่ได้หรอกต้องหาอะไรทำฆ่าเวลารอไปก่อนนะครับซึ่งก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมทั้งสองก็ไปทำกิจกรรมรักฉบับหัวใจก็เผอิญว่ามันจูบกันเยอะไปหน่อยมันก็แบบมีความแบบกระสันขึ้นมานิดนึงก็ว่าไปนะครับไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองครับตอนแรกที่ผมเล่นนี่ตกใจชิบหายเลยเกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะไอ้หำส่องแสงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยนะครับหลังจากที่เรากับลาน่าเนี่ยกระหน่ำกันเสร็จใช่ไหมเหมือนว่าจะเป็นการจุติของพลังหำแห่งแสงอะไรสักอย่างเนี่ยตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดครับตัวเอกก็ตกใจมากครับแต่ลาน่าเนี่ยคือตกใจมากกว่าและไม่เชื่ออะไรเราอีกแล้วนะครับผู้ชมเธอเอาแต่ถามนะครับว่ามึงเป็นใครกันแน่เนี่ยไปเอาเวทมนต์แบบนี้มาจากไหนเกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นใครใช้เวทมนต์แบบนี้มาก่อนเลยตัวเอกก็บอกว่าไม่รู้ฉันก็ตกใจเหมือนกันแต่จู่ๆนะครับตาของพระเอกของเราก็เรืองแสงเป็นสีเขียวนะครับลาน่าเห็นปุ๊บเป็นอันรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่านั่นคือดวงตาวิญญาณที่เธอเคยเป็นเจ้าของมาก่อนนะครับเห็นอย่างนี้ปุ๊บเธอก็ช็อกมากๆครับ แบบไม่พูดไม่จาเดินออกไปแบบเงียบๆเลยนะครับสงสารเธอครับซีนเนี้ยคงตกใจมากๆครับเพราะว่าฝังใจไว้เยอะไงไม่ทันไรนะครับผีเจ้าที่เขาก็โผล่มานะครับในที่สุดฉันก็เจอนายสักทีนายคือคนที่ฉันรอคอยมาแสนนานไอ้ตัวเอกเห็นก็ตกใจครี่แตกเลยครับแต่ผีเจ้าที่เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้ามึงอยากรู้คำตอบว่าแท้จริงแล้วตัวมึงเป็นใครเกิดอะไรขึ้นกับหำของมึงให้ลงมาหาฉันข้างล่าง นะทีนี้นะครับก็ให้กดลงมาข้างล่างได้เลยนะครับเลือกข้อแรกนะครับผมลงมาข้างล่างเสร็จปั๊บเจ้าที่ก็จะถามเรานะครับว่าเป็นยังไงใจเย็นหรือยังนะครับไอตัวเอกก็มีแต่คำถามเต็มไปหมดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมรวบแน่นๆได้ใจความให้เองฮะอีเจ้าที่เนี่ยจริงๆแล้วเขาคือราชาคนเก่านะครับเป็นราชาสมัยเจ้าเหาเลยสมัยก่อนนู่นเลยเป็นผู้ก่อตั้งเมืองนี้ครับและยังเป็นผู้ก่อตั้งตระกูลเนเฟอร์นัฟด้วยนะครับตระกูลของเจลาน่าและเจ้าหญิงเซเลน่าโกเมสนั่นแหละเออที่เนี่ยเขาเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่
Okay.
rare มากๆนะครับที่ภายหลังเนี่ยเขาตั้งชื่อให้มันว่า Master Gift ภายหลังเนี่ยแกได้ไปตกลงกับเขาวงกตนะครับโดยที่แกขอให้เขาวงกตช่วยทำให้เขาเนี่ยได้ใช้ Master Gift ดึงเอาพลังวิเศษจากทุกคนทั่วทุกมุมโลกนะฮะเพื่อแลกกับการที่พระราชานะครับจะต้องถ่ายทอดความรู้ที่ได้มาให้กับผู้ถูกเลือกคนต่อไปนะครับถ้าเบี้ยวเนี่ยตระกูลของเนเวอร์นัฟเนี่ยจะชิบหายดับศูนย์ได้ยินอย่างนั้นนะครับราชาเลยร่ายเวทมนต์ที่มีแต่ผู้ถูกเลือกสามารถจะถอนคำสาปได้ใส่แมนชั่นแล้วขังตัวเองเอาไว้นะครับและไอ้ Master Gift ที่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่พระเอกเพิ่งประสบพบเจอมานะครับคือไอ้สิ่งมหัศจรรย์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับกระเจียวพระเอกนั่นแหละโดยปกติคนทั่วไปเนี่ยจะมีพลังชีวิตไหลเวียนอยู่ที่หัวใจใช่ไหมแต่ว่าผู้ถือครอง Master Gift เนี่ยจะมีพลังชีวิตไหลเวียนตรงหำแทนเว้ยเฮียเข้าใจคิดชิบหายเลยนะครับความเจ๋งของพลังเนี่ยคือน้ำสุจิของเราสามารถที่จะทำลายทุกคำสาปได้คือใครผีเข้าโดนของก็ยืนชักใส่แม่งเลยโคตรตึงอ่ะบอกเลยหมอปลานี่คือแบบตกงานชิบหายมีหนำซ้ำนะครับถ้าหากเราได้เซตหยอกกับผู้ใช้เวทนะครับเราก็จะได้เวทของคนนั้นมานะครับเป็นยังไงตึงไหมล่ะซึ่งพระราชาเนี่ยก็บอกนะครับว่าทั้งโลกมีผู้ถือครองพลังเนี้ยเพียงแค่สองคนเท่านั้นนั่นคือตัวพระราชานะครับกับพระเอกนะครับผมโอ้โหเป็นไงสุดยอดไหมล่ะโคตรเท่นะครับ exclusive สุดๆไอตัวเอกเนี่ยได้ยินอย่างนี้ก็ตื่นเต้นนะครับเลยตกลงจะเรียนวิชากับท่านราชานะครับราชาเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งฝ่าวไอ้หนูของแบบนี้ใช้เวลากว่าจะเก่งเนี่ยก็ปาไปสองร้อยกว่าปีได้ได้ยินอย่างนี้พระเอกก็เหวอครับโอ้โหผมจะไปอยู่รอดจนถึงตอนนั้นได้ไงก่อนท่านอาจารย์ผมเป็นมนุษย์นะไม่ใช่เอลฟ์ราชาได้ยินอย่างนี้ก็ตกใจนะครับดูไปดูมาเอ้ยหายแล้วมึงไม่ใช่เอลฟ์นี่มึงเป็นมนุษย์เหรอเนี่ยราชาก็เครียดจัดนะครับเพราะว่าเวลาสั้นๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ว่าจะเรียนให้มันให้มันรู้เรื่องให้มันช่ำชองอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยว่าจะขอหาทางออกให้ก่อนครับคือจะไปคุยพวกเอกสารเนี่ยเผื่อว่าจะมีทางออกนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็ขอตัวไปพักผ่อนเสียก่อนนะครับตรงนี้ก็ให้ขึ้นไปชั้นบนแล้วนอนได้เลยนะครับไอเราเนี่ยก็จะตื่นมากลางดึกนะครับเพราะเราสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวไปมานะครับด้วยความสงสัยเนี่ยพระเอกเลยลุกขึ้นไปดูนะครับปรากฏว่าเจลาน่านะครับเขาได้มาตามหา เวทเพราะว่าไม่เชื่อในตัวของเราแล้วครับตอนนี้ในสายตาของลาน่าเรามันก็คือพวกหักหลังโจรหน้าที่ดีนี่เองเธอก็ขู่นะครับว่าถ้าไม่ให้หินเนี่ยกูจะขิดมึงแน่ตัวเอกก็รีบอธิบายให้เจ๊ฟังนะครับตามที่เซฟราชาแหละผมขอเรียกว่าเซฟแล้วกันเพราะว่าราชามันยาวไปนิดนึงตามที่เซฟได้บอกไว้นะเวทมนต์ของเธอยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนฉันแค่เรียนเวทมนต์ของเธอมาเฉยๆได้ยินอย่างนี้นะครับเธอก็ชะงักนิดนึงครับพระเอกของเราก็รีบที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับด้วยการยกหินเวทให้กับเธอนะครับแต่เธอก็ไม่เอาไม่สนใดๆนะครับเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงในใจคือไม่เชื่ออะไรแล้วอ่ะและได้สั่งห้ามให้เรานะครับอย่าโผล่หน้าไป dungeon วันพรุ่งนี้เด็ดขาดนะครับคือกลัวว่าเราจะไปขโมยเวทมนต์ของเจ๊หมวยด้วยอะไรประมาณเนี้ยหลังจากที่ลาน่าไปนะครับเซฟก็โผล่ขึ้นมานะครับพร้อมที่กำลังจะบอกข่าวร้ายนะครับไอ้ตัวเอกของเราก็แบบแบบงุนงิดอยู่เนาะก็พูดประมาณโอ้ดีจริงๆเลยวันนี้มีแต่เรื่องดีๆประชดประชันนะครับเซฟได้ยินมันประชดอย่างเงี้ยนะครับก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกก็เลยเล่าสถานการณ์ให้เซฟฟังทั้งหมดนะครับว่าบ้านเมืองตอนนี้เป็นยังไงกำลังลุกเป็นไฟนะลาน่าเหลนหลนของนายเนี่ยก็โดนน้องชายตัวเองพยายามจะขโมยพลังจนทำให้ลาน่าเนี่ยตาบอดนะและเมืองของมึงก็ยังโดนยึดไปอีกด้วยนะแถมยังจับคนจากตระกูลหมวยทองโยนเข้าคุกใต้ดินอีกโอ้โหได้ยินดังนั้นนะครับราชาก็ผิดหวังกับสายเลือดตัวเองมากๆครับเซฟยังได้กล่าวอีกนะครับว่าข่าวของนายเนี่ยแย่พอๆกับของฉันเลยโดยที่เซฟก็ได้บอกถึงข่าวร้ายให้เราฟังนะครับว่าหลังจากที่เขาได้ค้นคว้าวิจัยมาทั้งคืนก็ได้รู้ว่ามนุษย์ที่ถือครองเวทมนต์ Master Gift นะครับผมร่างกายจะทนรับพลังเวทไม่ไหวและจะตายภายในปีหนึ่งนะครับผมได้ยินอย่างนั้นเนี่ยพระเอกก็เลยแตกตื่นเอามากๆครับโดยที่พระราชาก็ได้เสนอนะครับให้เราเข้าไปถามเขาวงกตนะครับถึงวิธีรับมือแก้ไขตรงนี้แต่จะทำอย่างนั้นได้เราต้องการคนจากตระกูลหมวยทองนะครับเพราะว่าคนจากตระกูลเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับเข็มทิศในเขาวงกตนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย objective ต่อไปคือการบุกช่วยเจ๊หมวยเนี่ยแหละนะครับอ่ะทีนี้ก็ให้ไปที่ dungeon ได้เลยนะครับไอ้ตัวเอกของเราเนี่ยก็พยายามที่จะอธิบายให้น้องลาน่าฟังนะครับแต่ลาน่าเนี่ยเขาไม่ยอมฟังเลยนะครับจุดนี้นางก็ไล่ให้เรานะครับรีบกลับไปเลยกูไม่เชื่อมึงนะเพราะว่าลึกๆแล้วนางกลัวว่าเราจะไปช่วงชิงพลังของเจ๊หมวยนะครับไอตัวเราเนี่ยก็พยายามจะอธิบายนะครับแต่ว่านางเนี่ยไม่ฟังมุ่งหน้าไปหายามแล้วก็หาเรื่องให้ตัวเองโดนจับนะครับแต่ปรากฏว่าโดนถีบออกมานะครับเพราะว่าท่านหลอดเนี่ยเขาได้ออกมาตรการฉุกเฉินนะครับไม่ให้รับนักโทษเพิ่มและให้ยามทุกคนนะครับคอยตรวจเข้มไม่ให้นักโทษ วี ไอ พี แหกคุกได้นะครับเจ๊เลยโดนตึงไว้ตรงโซนกลางแจ้งแทนในระหว่างที่ยามสองคนเขาคุยกันนะครับพระเอกของเราก็บังเอิญได้ยินว่าเหล่ายามเนี่ยเขากำลังจะจัดทัวร์นาเมนต์ป๊อกเด้งครั้งใหญ่ขึ้นในคืนนี้ก็เลยได้ไอเดียนะครับว่าเออเดี๋ยวใช้จังหวะนี้แหละเข้าไปขโมยกุญแจแล้วช่วยเจลาน่าออกมาดีกว่าเออหลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็ขอยามไปคุยกับนักโทษลาน่านะครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยพระเอกก็จะใช้เหตุผลอธิบายให้เจ๊ฟังนะครับมันตั้งใจจะช่วยเจ๊หมวยจริงๆและไม่ต้องกลัวมันจะขโมยพลังเจ๊หมวยเพราะมันต้องเซ็ตหย่อก่อนถึงจะได้พลังนั้นมาและอย่างมันไม่ใช่การขโมยนะมันเป็นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเจ๊ได้ยินก็บ่นครับว่าโอ้โหแบบมันมัน มันมากมายเกินไปอยากจะดื่มเหลือเกินตอนนี้เครียดนะครับเราก็จำคำของเจ๊หมวยได้นะครับที่เจ๊เคยบอกว่าเจลาน่าเนี่ยจะคิดได้ลื่นมากยิ่งขึ้นถ้าหากว่าได้ดื่มซะหน่อยนะครับเราก็เลยเสนอตัวจะไปเอาขวดมาให้นะครับก็กลับมาที่แมนชั่นอีกรอบนะครับขวดจะอยู่ข้างเตียงหาไม่ยากเลยพอหยิบปุ๊บเซฟก็จะโผล่มาปั๊บครับเซฟก็จะถามเรานะครับว่าได้ไปถึงใจกลางของเขาวงกตหรือยังไอเราก็บอกว่ายังตระกูลหมวยทองคนสุดท้ายเนี่ยยังติดคุกอยู่เลยมีหนำซ้ำนะลาน่าก็ถูกจับตัวไว้ด้วยเซฟได้ยินอย่างนี้ก็เป็นสลดใจนะครับพระเอกก็บอกว่าสบายใจได้มันจะช่วยเจ๊หมวยให้ได้นั่นแหละและจะไปยังใจกลางเขาวงกตให้ได้แต่พระเอกของเราก็เป็นห่วงลาน่านะครับแล้วก็บ่นให้เซฟฟังนะครับว่าตอนที่ฉันได้หินเวทมานะลาน่าเธอดูมีความสุขมากๆเลยท่านเลยอยากให้มีทางที่จะทำให้เธอกลับมามีความสุขได้อีกครั้งจริงๆพระราชานะครับก็บอกว่ามันมีทางนะหลังจากที่เซฟได้ครุ่นคิดถึงวิธีรักษาจนได้คำตอบนะครับถึงวิธีรักษาดวงตาของลาน่านะครับแต่ไม่ใช่ว่าให้พระเอกไปสาวใส่ตาเธอไม่ใช่นะแต่เป็นคาถาแทนต่างหากครับแต่มันเป็นคาถาที่อันตรายมากเซฟบอกเนาะถ้าหากว่าทำผิดขั้นตอนเนี่ยอาจตายได้เลยนะครับถ้ามันรักษาดวงตาของลาน่าได้จริงๆผมยอมครับเป็นไงปกติเห็นติดหมีอย่างนี้นะครับแต่พอถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อทุ่มเทกับคนที่ตัวเองรักนะครับผมมันทุ่มเทตลอดนะผู้ชายคนนี้เออทำดาที่ไหนเซฟก็ได้ให้เรานะครับไปเตรียมวัตถุดิบในการรักษานะครับโดยที่จะมีทรายจากนาฬิกาอันนี้ไม่ยากครับอยู่ในห้องใต้ดินนะครับส่วนอีกชิ้นนึงเนี่ยคือหนังสือมุ่งหน้าสู่อดีตนะครับอันนี้ยากนิดนึงเพราะอยู่ในห้องสมุดโซนราชวงศ์นะครับแต่พระเอกของเราเนี่ยก็แย้งนะครับว่ามันยากแล้วล่ะเพื่อนเพราะของที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์เนี่ยถูกย้ายไปอยู่เมืองอื่นแล้วแต่ไม่เป็นไรฉันมีกระจกวิเศษอยู่เดี๋ยวจะลองขอให้เจเซเลน่าช่วยอีกทีแล้วกันเป็นอันเรียบร้อยครับผมก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยไปแบบล่าหาของกันเนาะว่ามันยาวแล้วยังไงก็จะรีบทยอยตัดทยอยปล่อยของเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กด sub เช่นเคยนะครับกดกระดิ่งด้วยก็จะเฟี้ยวสุดๆในรุ่นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าช่องเรามีเพจและก็ Discord ล่าสุดมี TikTok แล้วนะ TikTok นี่คือ สี่ร้อย กว่า sub แล้วนะเฮ้ยจะตาม YouTube ทันแล้ว My God นะครับผมยังไงก็ตามไปกดไลค์กด sub ให้กับ TikTok ก็ได้นะครับเอาละไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย